ว่าสิไปอาบน้ำ มาอัดอีกจักคลิปก่อนพี่น้อง เอาเก็บผลไม้ก่อน ผลไม้ที่ไปเก็บมา ลูกพลัมที่ไปเก็บมานั่นล่ะ นางสิมาเอาใส่กะละมังไว้ จะบ่ล้าง สิกินก็จั่งล้างค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็เปียกน้ำเปียกฝนมาแล้วล่ะ เก็บแป๊บเดียวหนึ่งพี่น้องเบิ่งค่ะ บางคนเขาก็เอาไปกวนเด้ เอาหน่วยสุกๆ มันน่ะไปกวน ไปเฮ็ดกวน ไปเฮ็ดอันแผ่น เฮ็ดเหมือนบักม่วงกวนน่ะพี่น้อง แต่ว่าอีนางเฮ็ดบ่เป็น แล้วก็บ่มีเวลา <laughs> กินเป็นอย่างเดียว แต่อีนางกินแบบนี้ล่ะ กินสดๆ แบบนี้ล่ะ บ่ต้องกงบ่ต้องกวนมันดอก บ่ต้องล้างพร้อมนี่กินโลด บ่มียาดอก ปลูกไอ้ยุบของบ้านเจ้าของเอง บ่ได้ใส่ยา บ่ได้ฉีดยา พี่น้อง <laughs> หวาน แซ่บ เฮ้ยนางเสีย เอาไปแบ่งหมู่อยู่โรงเรียนนำ แล้วก็เอาไปไว้กินอยู่ร้านอาหารนำ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อีนางแล่นงานร้านอาหาร 3 มื้อเนาะค่ะ แต่อีนางสิพาพี่น้องไปเฮ็ดงานร้านอาหารนี่ อีนางสิบ่ขับรถไป แต่ว่าสิไปด้วยรถประจำทาง สิขับรถไปจอดอยู่สถานีรถไฟ แล้วก็นั่งรถไฟเข้าในเมือง นั่งรถไฟเข้าในเมืองแล้วก็ไปต่อรถบัสไปร้านอาหาร เดี๋ยวอีนางสิพาพี่น้องไปใช้ชีวิตการอยู่เมืองนอก การเดินทางไปเฮ็ดงานโดยรถประจำทาง <laughs> น้ำมันหลายอยู่ แต่มันก็ยังบ่ทันได้หวานส่ำดอก มันก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่ เพราะว่ามันยังสุกบ่ดี แต่มันก็พอกิน ขนาดนี้เขาก็วางขายตามบูติกแล้วพี่น้องนี่นะ เลือดสนั่นจัน อันนี้สุกแล้วเนี่ย มันก็มีหน่วยสุกอยู่นี่ เห็นบ่ สุกแล้วมันก็จะนิ่ม นิ่มจักหน่อยมันก็สิแตก แตกแล้วก็สิมีแมงมากิน แมงมาไข่ ปีที่แล้วนี่นางปล่อยถิ่มเต็มพี่น้องเอ้ย เพราะว่าต้นมันเป็นโรคนำ ต้นมันเป็นแบบว่าใบมันน่ะ มันเป็นดำๆ แล้วมันก็หยิกๆ งอๆ ม้วนกันดำเต็ม ขึ้นราเต็มพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลูกดก ลูกดกมาก อันนี้ฉ่ำเลยเนี่ย เห็นปะ ถ้าเกิดมันสุกดี เม็ดมันสิหลุดออกแบบนี้ หวาน อันนี้หวาน เนี่ย วางไว้แบบนี้มันก็สุก อันนี้ก็ดำแล้วเด้ แต่ว่ามันยังบ่สุกดี มันยังแข็งอยู่ ถ้าเกิดว่ามันสุกดีแล้ว หน่วยมันสินิ่ม มีสุกอันเดียว พอละ เอาวางไว้แบบนี้ละ อันนี้ไปอาบน้ำก่อน โอ้ย เปียกเลยพี่น้อง เก็บผลไม้แป๊บเดียวเปียก ลูกแพรแลยังเก็บบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันยังบ่สุก ลูกแพรแลนั่นสุดท้ายหมู่เลย ลูกอีหยังก็ ลูกแพระ เคิ่นแพระ สุดท้ายหมู่เลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนไปอาบน้ำ อีนางกินยาก่อน อีนางกินยาบำรุงก่อนพี่น้อง อีนางแล่นเฮ็ดงาน แล่นเฮ็ดงานเช้ายันดึก เช้ายันดึก หลายมื้อเฮ็ดงานสองหม่อง แต่ละงานก็เฮ็ดอันหนักๆ ทั้งนั้น อีนางบำรุงตัวเองได้แบบใดบ่ติ อีนางเคยบอกไปหลายคลิปแล้วล่ะ กินยา กินวิตามินโอเมก้า 3 ค่ะ โอเมก้า 3 เป็นน้ำมันตับปลา หาซื้อได้ตามบูติกพี่น้อง อันนี้แก้เข่าเสื่อม แก้อันรักษาข้อ รักษาอย่าง อันนี้แพงพี่น้อง อันนี้เกือบ 300 นี่ กี่แคปซูลวะ 60 แคปซูลหรือเปล่า ไม่แน่ใจ กล่องหนึ่งนี่เกือบ 300 โครนพี่น้องเอ้ย มันคือบ่บอกว่าจักเม็ด อีนางก็บ่ได้นับแต่ละพี่น้อง แต่มันก็ได้หลายอยู่ วิตามินซี โอ๊กบี เอ้ย วิตามินซี โอ๊กบีนั่นแหละ บ่แม่นบี ดี วิตามินซี โอ๊กบี โอเมก้า 3 อันนี้ก็น้ำมันตับปลาเหมือนกัน โอเมก้า 3 เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบว่าทั่วไป อันเนี้ยราคาถืก 99 โครน ซื้ออยู่ อันเนี้ยอีนางซื้อจากบูติก ส่วนอันนี้อีนางซื้อจากร้านขายยา อันนี้มันจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆ กินวันละ 1 เม็ดจ้ะ กินง่าย กินง่ายกว่าน้ำ กินง่ายกว่าแบบน้ำ อันนี้มันจะเป็นเม็ดสีดำนี่ แบบข้อเข่านี่ เป็นเม็ดสีดำ กินซุมื้อจ้ะ นี่กินสองเม็ดแบบนี้ กินน้ำตอนแลงนี่แซ่บๆ ตัวพี่น้อง ผู้ใดเป็นคือนางนะ ตื่นเช้ามาตอนกลางวัน ระหว่างเฮ็ดงาน ระหว่างกลางวันนี่ กินน้ำบ่แซ่บเด้ บ่หิวน้ำ แต่มาหิวน้ำนี่ตอนแลงนี่ ตอนใกล้นอนจังซี้ หิวน้ำ เออ พ่อใหญ่มันไปตกปลา นางอาบน้ำก่อนค่ะ หาอาบนงอาบน้ำ หาจัดแจงเสื้อผ้าไปเฮ็ดงานมื้ออื่นสองที่ ใส่เสื้อผ้าบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานทำความสะอาดก็ใส่อีกชุดหนึ่ง ไปเฮ็ดงานอันร้านอาหารก็ใส่อีกชุดหนึ่ง เพราะว่าแต่ละที่เขาก็จะมีเสื้อของเขาเนาะค่ะเนาะ เสื้อพนักงานของเขาเนาะค่ะเนาะ นะ มาเตรียมเสื้อผ้า ปกติแล้วอีนางสิบ่ได้ค่อยถ่ายไอ้ชีวิตประจำวันตอนยามแลงให้พี่น้องเบิ่งดอก เพราะว่าส่วนมากก็ถ่ายแต่เวลากิน เวลากินแล้วก็เวลาไปเฮ็ดงานจั่งซี้ ช่วงกลางวันนี่เวลาอีนางเลิกงานกลับมาจั่งซี้ นางก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็ยุ่งเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีเวลามาจับกล้องถ่ายดอกพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดคนเดียว ทำความสะอาดคนเดียว บางทีเลิกงานมา 3 ทุ่ม มาถึงบ้าน 3 ทุ่มครึ่งนี่ 3 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็ต้องตื่นตี 5 อีกแล้วจั่งซี้ กลับมาถึง 3 ทุ่มครึ่ง บางทีหิวข้าวก็กิน กิน กิน กินแบบฟ้าวๆ แล้วก็อาบนงอาบน้ำ จัดแจงเสื้อผ้าร่างกาย ถ้าเกิดว่าห้องครัวสกปรก เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแล้วเพิ่นก็สิแช่เอาไว้จั่งซี้นะ อีนางก็บางทีก็มีน้ำหูเด้พี่น้อง บางทีก็เหลือโตนลาวสงสารลาว เพราะว่าลาวก็อุตส่าห์มีเมียเด็กน้อยเนาะ มีเมียเด็กน้อย พาเมียมาอยู่นำ คิดว่าเมียจะดูแลลาว แต่บ่ เมียเฮ็ดงานอย่างเดียว <laughs> ลาวก็เฒ่าแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง เออ ลาวก็เข้าใจลาวอยู่ ลาวก็เข้าใจอีนางอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอีนางอยู่ในช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัว อีนางกลับมาเมื่อยๆ อีนางก็มาเก็บมากวาดมากิน กินข้าวเสร็จก็เก็บกวาดล้างจงล้างจาน อาบนงอาบน้ำ แล้วก็ขึ้นนั่งเล่นกับพ่อใหญ่สักแป๊บหนึ่งแล้วขึ้นไปนอนเลยจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายตอนกลางวัน เอ้ย ตอนแลงให้พี่น้องเบิ่งดอก อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าข้างล่าง ตู้เสื้อผ้าข้างบน ในห้องนอนก็มีเด้ ในห้องนอนของพ่อใหญ่ก็มี ในห้องนอนอีนางก็มี แต่ว่าอีนางเป็นคนที่แบบว่า ก็จั่งว่าแหละ ชีวิตการเฮ็ดงานพี่น้อง อาบน้ำทีบ่ถนัดที่จะแล่นขึ้นแล่นลงไปเอาเสื้อผ้า อีนางก็เลยเอาเสื้อผ้ามา เสื้อผ้าที่ใส่ระหว่างมื้อจำเป็น จำเป็นที่ใส่ก็คือเอามาไว้ตรงนี้เลย บ่ต้องแล่นขึ้นแล่นลง มื้อนี้นางไปเฮ็ดงานก็จะใส่เสื้อตัวนี้ มื้ออื่นต้องเบิ่งสภาพอากาศอีกพี่น้องคะ ว่ามื้ออื่นสิใส่กางเกงแบบใดไป ต้องเบิ่งสภาพอากาศมื้ออื่น บางทีใส่กางเกงวอร์มไปอากาศร้อน บางทีใส่กางเกงสามส่วนไปอากาศหนาวจั่งซี้นะ <laughs> ต้องเบิ่งสภาพอากาศก่อน เสื้อผ้าพ่อใหญ่อีนางก็บ่ได้รีดให้ลาวแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือโตนลาว ใส่แต่เสื้อผ้ายับๆ <laughs> ลาวก็บ่จ่มบ่บ่นเด้พี่น้อง ลาวก็ฮู้อยู่ว่าอีนางบ่ค่อยมีเวลา ลาวก็บ่จ่มดอก ให้ลาวใส่หยังลาวก็ใส่ มื้อใส่กางเกงเลกกิ้งไปดีกว่า กางเกงเลกกิ้งนี่ ตอนขึ้นมาอีนางเอามาเป็น 10 ตัว 20 ตัว จนทุกมื้อนี้เหลือแค่สองสามตัวพี่น้อง มันขาด ที่มันขาดบ่ได้ขาดหยัง ขาดเป้า มีแต่เป้าขาด เออ อย่า ส่วนอื่นนี่ดีเบิด แต่ว่าเป้านี่ไปเบิด เป้าขาด เป้าแตก โอ้ย บ่ถนัดจะเย็บ นี่แหละค่ะ ชีวิตยามแลงของอีนางก็มีหยังพี่น้อง มีเท่านี้ล่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ นี่จักโมงละ ตอนนี้ 6 โมง 6 โมง 6 โมงครึ่งแล้ว 6 โมง 6 โมง 35 อีนางอาบน้ำแล้ว แล้วจะสระผมอยู่ สระผม ผมเหนียว อาบน้ำเสร็จ สระผมเสร็จก็จะเป่าผมให้แห้ง แล้วก็นั่งเล่นสักพักหนึ่ง 3 ทุ่มกว่าก็จะขึ้นนอนจ้ะ ขึ้นนอน มื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้าตี 5 มื้ออื่นเข้างาน 6 โมง เพราะว่าจะต้องไปต่องาน เลิกงานโรงเรียนบ่าย 2 ก็ต้องฟ้าวขับรถไปสถานีรถไฟ แล้วก็ไปต่อรถ รถไฟออกบ่าย 2 เท่าใด เดี๋ยวเบิ่งเวลาใหม่ก่อน ลืมพี่น้อง <laughs> ลืม อีนางต้องไปจอดรถ ต้องไปจ่ายค่าที่จอดรถ บ่ได้จอดฟรีนะพี่น้องเนาะ ต้องจ่ายค่าที่จอดรถด้วย แล้วก็นั่งรถไฟ นั่งรถไฟไปเข้าในเมือง แล้วก็ไปต่อรถเมล์ไปร้าน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า อีนางสิไปถืกบ่ บ่ถืกมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ อีนางสิถ่ายให้พี่น้องๆเบิ่ง <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ